ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้ได้รับสายด่วนคุณพ่อ เพิ่นว่าเป็นเลขลับเนาะค่ะเนาะ เข้าประจำงวดที่แล้ว 35 แล้วก็ 36 ว่าซั่น เพิ่นก็ได้เลขมาแล้ว คลิปนี้เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ กะมาฟังคุณพ่อสายัณเพิ่นมีแนวทางมาแบ่งปัน คือเพิ่นโทรมาออกทางช่องเนาะค่ะ กะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเซียนหวยเซียนคำนวณ หรือว่ามีเลขลับเลขพิเศษอยากมาออกทางช่อง กะเปิดโอกาสให้โทรมาได้เบิดสุคนเด้อค่ะ พี่น้องมาแบ่งปันกันเนาะ เข้าบ่เข้านี่ก็ต้องมาลุ้นว่าอาจารย์ใดสิแม่นบ่แม่น เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวแอดอนุญาตต่อสายก่อนบาดนี้ เมื่อกี้เพิ่นโทรมาเนาะค่ะ ก็สิโทรกลับเพราะว่า เตรียมสมุดปากกาพร้อมแล้วเนาะค่ะ มาฟังเบิ่งค่ะ สวัสดีคุณพ่อจ้า
ครับ สวัสดีครับคุณเบิกครับ สวัสดีคุณโอปอนั่นเองครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ อันงวดที่แล้ว 35 36 เนาะ
ครับ ไอ้เลขขึ้นอยู่กับแห่งธูป 35 นั่นละ
จ้า
เลขกับแก้นะที่เพิ่นฮ้องแปดเที่ยแล้วก็เพิ่นฮ้องห้าเที่ยแล้วก็ฮ้องสามเที่ย เพิ่นเวียนเวียนไปนั่นแหม
จ้า จ้า
แต่ว่ามันก็สิยังอยู่ดอก
ค่ะ เป็นจัง คือ เข้ามาจักงวดละค่ะเนี่ย
ก็เข้ามาตั้งแต่เพิ่นฮ้องมามันก็เข้า 89
ค่ะ
เข้า 89 ก็มาออก ก็มาเข้า 36 อีกนี่ นี่เนื้อหันงวดที่สอง
จ้า
ที่ผมว่าเพิ่นฮ้องห้าเที่ยน่ะเนาะ
จ้า
ฮ้องห้าเที่ยแล้วก็มาฮ้องสามเที่ย
ค่ะ
แต่ว่าสามเที่ยน่ะเพิ่นคั่นเทื่อละเที่ย เทื่อละเที่ย ผมสิมาแปลเป็นเลขมันก็สิเป็นหลายตัว ผมว่าน่ะทั้งสิ 83 85 93 95 มันสิหลายตัวหลายหาง
ค่ะ
หนึ่งมันก็สิมีอีก เพิ่นฮ้องสามเที่ย เพิ่นฮ้องเทื่อละเที่ย หนึ่งมันก็สิมีติด มันสิเลขหลายหาง ผมเลยถามเพิ่น เพิ่นเลยให้ 35 มันก็เลยมาออก 36
มันขึ้นแต้มหนึ่งเลขตัวเดียว
ครับ เลขตัวเดียวมันขึ้นแต้มหนึ่ง
ค่ะ
คุณเบิกครับก็เลยขอสามตัว ผมก็เลยให้ 725 ติดไปนำ
จ้า
บัดทีนี้งวดนี้ผันมาฝันเห็นเพิ่น
โอ้ จ้า
โอ้ ฝันดีอยู่ แต่มันเพิ่นยินดี
ฝันว่าจังใดจ้ะ
ฝันว่าเพิ่นเป็นปู่กับย่า
ค่ะ
สิมาซอยว่าซั่น มาซอย ซอยแล้วก็เอาเงินให้ผมบักหลาย ตอนแรกก็บ่ทันหลายดอกเงินน่ะ
ค่ะ
เอามาให้น้อยๆ ผมก็เลยนับ นับไปนับมา นับเท่าใดมันแฮ่งหลายขึ้นนำเงินน่ะ บัดนี้มันหลายหลาย ผมเลย ส่วนหนึ่งผมก็เลยปันให้พระอาจารย์เพิ่นอยู่วัดไปทำบุญมาหั่น
ค่ะ
ส่วนที่สอง อีกส่วนหนึ่งผมก็เลยเก็บไว้ มันแปลกแต่ว่าผมเก็บไว้ ผมมาเบิ่งมันผัดเว้าความเป็นจริงเนาะ
จ้ะ
มันก็เป็นเงินใบคือจั่งเด็กน้อยเล่นอยู่นำขนมนั่นแหม
เออ
ผมเลยว่าเอาย่าว่าซั่น คือว่าสิซอยลูกซอยหลาน คือให้ลูกหลานมาแบบนี้ อยู่เมืองมนุษย์มันใช้บ่ได้เด้แบบนี้ ผมว่านะ ก็เลยว่าเอากะซั่นย่า ย่าสิเปลี่ยนให้ใหม่เด้อว่าซั่น บาดนี้พอแต่ว่าย่าสิเปลี่ยนให้ใหม่ มันก็เลยมีอันวัตถุอันหนึ่งที่มนๆ ที่ว่าเหรียญกะบ่แม่น ก็เลยว่าผ่านตัวนั้นล่ะมา
ลูกแก้วบ่
มันเป็นกลมๆ เนี่ยครับ
จ้า ลูกแก้ว
ครับ เพิ่นสื่อผ่านตัวนั้นออกมา แต่ว่าบ่เห็นตัวย่าเด้
จ้า
เพิ่นสื่อ เอา ถ้างั้นย่าจะเปลี่ยนให้ใหม่นะ เพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ ม่วนม่วน พอผ่านสื่อออกมาบอกผมเป็นตัวเลขบัดนี้ แต่ว่าบอกบ่ได้บอกหางเดียวเด้อ มันบอกจนว่าผมจดนำบ่ไหว ผมว่าเอาย่าเยอะขนาดนี้จะไปซื้อยังไง จะไปทำยังไงนี่ มันจำไม่ได้นะ แต่กันว่าน่ะ ถ้างั้นก็ไปขอกับปู่นะ เพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าผมสังเกตเบิ่งลูกกลมนั่น ลูกกลมๆ นั่น อันมันคือจั่งมีเลขหนึ่งอยู่ในหั่นล่ะ ผมหาบ่ได้สังเกต บ่ได้ซ่อมเบิ่งคัก
หนึ่งหยังล่ะ
มันอยู่ในเหรียญนั่นล่ะ มันคือจั่งเป็นตาเพิ่นนี่ล่ะ แต่ว่ามันน่ะคือคล้ายๆ เลขหนึ่งไทยแบบนี้แหม ผมก็เลยสิแปลของย่าก่อนนี่ก็คือ 11 นั่นล่ะ ถ้าบ่ 11 ก็เป็น 19
1119
ครับ มาที่นี่ นั่นล่ะ อันเพิ่นยิ้มแย้มยิ้มแย้มยิ้มแย้มอยู่ คือเป็นเลขหนึ่งไทยนี่ล่ะ เพิ่นบอกกับผมนั่นน่ะ
จ้า
เพิ่นว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปขอกับปู่นะ เพิ่นว่า มาหาปู่บัดนี้
ค่ะ
ปู่ก็เอาเงินให้ผมบัดนี้ มัดหนึ่งบักใหญ่ เงินปู่ก็ได้
โอ้ ฝันดี
ครับ แต่ว่าแปลกอีกละ
เป็นจังได
ปู่ก็บ่เห็นตัวเด้ แต่ว่าหากรู้สึกอยู่ในความรู้สึกเห็นว่าเป็นปู่ เอาเงินนี่ผมมัดหนึ่งมัดบักใหญ่คือกัน ผมก็เลยจับเบิ่งใบ โอ้ ใบ 500 ตัวนี่ว่าซั่น ใบ 500 ตัวนี่ โอ้ มีอยู่ทางหน้าเนี่ยนะ
จ้า
ผมเลยนับ ใบ 500 ตัวนี้ โอ้ สองใบ นับไปได้สองใบ
ค่ะ
ใบ 500 นับไปได้สองใบ หลังจากนั้นไปก็เป็นเงินคืออันจังน้อยๆ เล่นไปอีกบัดนี้ ผมเลยว่า เอ้า มันหมายความว่าจังไดเนาะ แล้วปู่สิให้แบบไหนเนาะ ว่าซั่น ผมก็เลยมาฉงนคิด คิดว่า เฮ้ย มันเพิ่นบ่อยากให้ยึดติดบ่ เพิ่นสิให้อยู่บ่ แต่ว่าบ่อยากให้ยึดติดกับเงินกับคำหลายบ่ ผมเลยคิดผู้เดียวน่ะนะ
เพิ่นเอาแบงค์หยังให้
เพิ่นเอามาให้เป็นมัดเลย
เออ จักบาทอ่ะ
เออ มันอัน นับแบงค์จริงไปได้สองใบ ใบ 500 น่ะ
ถือว่า 52 ติ 52 บ่ 520 บ่
นี่แหละครับ สิแม่นตัวนี้ละ
ตีว่าตัวใดสันเซียน
มันอันเป็นใบ 500 สองใบที่ผมนับไปนั่น
จ้า
แล้วหลังจากหันไปเนี่ยกำมาไงนั่น มันก็เป็นอันนั้นละ เป็นแบงก์กาโม่นั่นนะ
จ้า แม่นอยู่ เพิ่นใส่จังซั่นล่ะ เพิ่นบ่ได้ใส่เงินแท้คือเฮา
เด้
จ้า
สิแม่น บัดที่นี่ แต่ว่าตอนเพิ่นเอาให้ผมนั่น โอ้ย เงินหลายคักเด้
บัดนี้เซียนตีเป็นตัวใดเงินนี่
เงินครับ มันของรัชกาลที่ 9 ยามเห็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่เด้
โอ้ เอาให้เซียนตีเอาบาดนี้ คันว่าจังซั่น
รัชกาลที่ 9 แต่ว่าเป็นใบ 500
จ้า
ผมนับไปได้สองใบ
จ้า
หลังจากนั้นไปมันก็กลายเป็นใบกาโม่ ผมเลยบ่นับต่อ
จ้า
แต่ว่ามันเต็มมืออยู่
โอ้
แล้วเลข 25 นี่มันก็ขึ้นอยู่มือผมนำเนี่ย เลข 25 นี่
25
ครับ อันมันนั่งกันอยู่ เลข 5 มันอยู่เทิงเลข 2 มันเถอะ อะไรขึ้นบนมันจะเป็น 25
จ้า
แต่เขาเอาลงล่างมันจะเป็น 52 ถ้าเขานับลงนะ
กลับเอาเนาะ
ครับ บัดที่นี่ ผมก็ตื่น ผมก็ โอ้ เพิ่นสิให้ตัวนี้ละ ว่าซั่นดอก
ตัวใดค่ะ
ครับ นี่ละ แบงค์ 500 สองใบนี่ละ
จ้า ตีให้ฟังชัดๆ แหน่ค่ะเซียน
ตี จ้า ก็ตีซอยกันหนึ่งตัวครับ ก็ตี
<laughs>
ผมก็บอกให้ฟังตามความฝัน
ติ
ครับ ก็แปลซอยกันนำ ก็คือจังเรียกกับแก้นั่นน่ะ เพิ่นให้มา
ตีเป็นตัวใดก็ว่างั้น
952
เพิ่นให้เลข เป็นเลขหลักไว้แล้วนะ
ตั้งว่าน่ะ 052 952 นี่บ่
ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าผมสิตี 5225 ตัวเดียวเลย ผมแปลให้ตัวเดียวเลย
โอ้ จ้า สามตัวบ่เอาเนาะ
สามตัวแล้วแต่เพิ่นสิจับได้เอา
นี่มันมีละสอง
แต่ว่าสมมติว่า ถ้าสมมติว่า 5225 ถ้าเพิ่นมาบนให้เนาะ ถ้าแม่นของเพิ่นเนาะ
จ้า
จะมีในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นล่ะนำน่ะ
โอ้ 925 บ่จ้า
ครับ
โอ้ จ้า จ้า เอา
ให้มันเพิ่นให้สามตัวอีหลีบ่า
จ้า ซ้ำนี่เนาะ
แต่ว่าเลขมันสามตัว ถ้าผู้มักผมอยากแม่น 119 เพราะว่าตาเพิ่นน่ะ มันมีสองหน่วยเด้ เลขหนึ่งมันมีสองตัวเด้ มันอยู่ในเหรียญน่ะ
จ้า
ครับ ถ้าแม่นเลขหนึ่งวะ ถ้าผมผัดบ่ค่อยสนใจปานใด แต่ว่ามันลักษณะคือเลขหนึ่งไทยนี่ล่ะ ครับ มันก็ติด 11 ไว้ ติด 11 ไว้นำเลขงาน
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขลับนะคะ ของพ่อสายัณเนาะค่ะ เลขลับเซียนสายัณนะคะ งวดหว่างหันนี่เพิ่นก็เข้ามางวดหนึ่งอยู่เนาะค่ะ เพิ่นแบ่งปันให้งวดหนึ่งนะคะ แล้วบัดนี้เพิ่นให้มา มันหลุดแต้มหนึ่งนะคะ หลุดแต้มเดียวนะคะ งวดนี้เพิ่นเลยมาปล่อยต่อนะคะ สำหรับเซียนสายัณงวดนี้ 1119 นะคะ 25 นะคะ แล้วก็ 925 เพิ่นฝันเห็นรัชกาลที่ 9 เนาะค่ะพี่น้อง แต่ตัวเน้นเพิ่นก็ 25 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางให้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้จันจิราก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ